สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะด้านตรงข้ามก็เป็นสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะ ส่วนด้านขวานี้นะก็เป็นวงเวียนใหญ่นะครับวงเวียนพระเจ้าตาก ส่วนด้านซ้ายนะครับก็เป็น สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วงเวียนใหญ่นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะ แล้วก็ตรงที่ผมยืนนะก็มีถนนเส้นหนึ่งนะที่แยกเข้าไปทางด้านซ้ายนี้นะ ก็คือถนนเจริญรัถนะครับผมนี่นะถนนเจริญรัถ สำหรับถนนเส้นนี้นะก็มีประวัติความเป็นมานะ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะอาจจะมีแนวที่เป็นเส้นตรงเนี่ยตรงกับสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่เลยนะครับผมนะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็ในอดีตนะเคยเป็นเส้นทางรถไฟนะจากสถานีวงเวียนใหญ่เข้าไปถึงสถานีคลองสานนะ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ กลายเป็นถนนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะได้พาเพื่อนๆเดินเข้าไปสำรวจดูร่องรอยของทางรถไฟนะอ่าซึ่งยังมีหลงเหลืออยู่นะครับผม ก็จะเล่า ถึงถนนเจริญรัถสักนิดนึงนะถนนเจริญรัถเนี่ยก็ มีลักษณะเป็นถนนเป็นซอยแคบๆนะ ซึ่งเป็นถนนเนี่ยที่เชื่อม ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งก็คือถนนเส้นนี้นะ แล้วก็ เชื่อมถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินกับถนนเจริญนครนะซึ่งอยู่ทางฝั่งข้างในนะฝั่งคลองสาน ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะแต่ก่อนตรงนี้เนี่ยเป็นทางรถไฟนะเป็นอดีตทางรถไฟนะแล้วก็ได้ยกเลิกไปประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ สองห้าศูนย์สี่นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเดินกันเข้าไปดูนะลักษณะ สองฝั่งของถนนเส้นนี้นะก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ตลาดสดวงเวียนใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณกลางถนนเจริญรัถนะครับผมนะ ส่วนทางด้านหัวถนนที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะก็อาจจะเป็นตลาดสดวงเวียนใหญ่นะครับผมก็จะมีอาหารทะเลมีผักสดผลไม้ขายเยอะแยะมากมายนะอ่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมผมว่าน่าจะ ขนมาจาก สมุทรสาครนะมาจากมหาชัยเนี่ยก็พวกพ่อค้าแม่ขายก็ขนมาทางรถไฟนะ อ่าที่ผมยืนอยู่นะตรงกลางถนนเนี่ยก็เพื่อนๆสังเกตดีๆแม้จะมีลักษณะเส้นตรงสองเส้นนะอ่านี่นะ สองเส้นนะ คาดว่าตรงนี้นะน่าจะเป็น ร่องรอยของทางรถไฟเนี่ยที่มาจากสถานีวงเวียนใหญ่ไปสถานีคลองสานนะก็ยังเป็นร่องรอยที่เหลืออยู่ที่พวกเราเนี่ยพอจะสังเกตเห็นได้นะ แล้วก็เป็นแนวเส้นตรงนะผมนี่คาดว่าน่าจะเป็นแนวทางรถไฟนะครับเนี่ย นี่นะ ส่วนทางด้านนู้นนะเป็นปลายถนนเนี่ยก็จะไปออกทางด้านคลองสานนะแล้วก็ เป็นคลองสานพลาซ่าซึ่งเป็นอดีตสถานีรถไฟคลองสานเดี๋ยวผมก็อาจจะพาเพื่อนๆไปดูนะ นี่นะเป็นร่องรอยนะ เพราะว่าลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบพิเศษเลยนะซึ่งถนนสายอื่นเนี่ย มันไม่น่าจะมีเส้นอย่างนี้นะ ก็พาเดินชมกันไปนะ ทางด้านกลางถนนเนี่ยผมว่าก็จะถ่ายง่ายหน่อยนะเพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะนะครับผมเมื่อสักครู่ที่ยืนอยู่บริเวณหัวถนนเนี่ยโอ้โห <laughs> กว่าจะถ่ายได้แต่ละช็อตนะรถ วิ่งไปวิ่งมานะครับผมนะฮะ ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นถนนใหญ่นะแล้วก็เป็นตลาดนะ ตอนนี้เราก็หลุดจากตรงนั้นมาแล้วเราก็มาเดินดูนะครับผม สำหรับถนนเจริญรัถสายนี้นะก็ได้สร้างทับ แนวทางรถไฟนะ เนี่ยเราก็เดินดูกันไปนะครับผม หลายๆคนนะอาจจะพอทราบกันดีนะผมแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะเกี่ยวกับ เส้นทางรถไฟสายนี้นะผมก็เพิ่งมารู้นะเพิ่งมาศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย พอพอดีนะก็ รู้มาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะก็เลยมาลงพื้นที่สำรวจนะแล้วก็ได้มาเจอกับ เส้นทางรถไฟ ที่เป็นร่องรอยนะที่ผมถ่ายดูเนี่ยของจริงนะก็รู้สึกเออรู้สึกแบบทึ่งนะแล้วก็แบบ เออมันยังมีอะไรให้หลงเหลือให้เราชนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นนะ แล้วก็มีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับผม ดูจากลักษณะเส้นครับแล้วก็ลักษณะขนาดแนวเนี่ย น่าจะเป็นทางรถไฟแน่ๆนะ <laughs> นี่นะก็มีมีร่องรอยนะ สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ ผมก็ได้ทำคลิปนะมาแบ่งปันนะ แล้วก็เป็นเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจดีนะครับผม ทางรถไฟสายคลองสานเนี่ยนะเพราะ สมัยก่อนเนี่ย ก็เขาน่าจะเป็นแหล่งสำหรับ ขนพวกผักสดผลไม้อาหารทะเลนะมา ถึงสถานีคลองสานเนี่ยแล้วเขาก็จะข้ามเรือนะแล้วก็ไปส่งให้กับตลาดสดหลายๆที่ในกรุงเทพนะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ที่ผมศึกษามานะก็เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถ รถจักรแล้วก็รถโดยสารนะเขาก็ อ่ารถไฟเนี่ยจะมาถึงที่สถานีคลองสานนะแล้วก็ อาจจะมีแพขนาดใหญ่นะ ข้ามไปที่พระรามหกนะแล้วก็จะไปส่งซ่อมที่ มักกะสันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็ เดินมาใกล้จะถึง ถนนเจริญนครนะซึ่งจะไปออก ทางถนนเจริญนครนะครับผม ทางด้านข้างเนี่ยก็จะมี เป็นซอยต่างๆนะเจริญรัถซอยสิบนะ รถก็เริ่มเบาบางลงแล้ว <laughs> แล้วก็เป็นการเดินสำรวจ อดีตทางรถไฟนะผมก็เกิดไม่ทันนะผม <laughs> ผมก็มาเกิดรุ่นหลังนี่เองนะปีสองห้าศูนย์สี่เนี่ย พ่อผมยังเด็กๆอยู่เลยนะครับผม <laughs> สำหรับคนรุ่นก่อนๆนะรุ่นลุงรุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นทางรถไฟนะ ส่วนเราก็ได้แต่ศึกษาภาพในอดีตนะผมแล้วก็มาดูร่องรอยที่หลงเหลือนะ นี่นะก็ เส้นนี่ก็ยาวตลอดถนนเจริญรัถเลยนะเส้นที่ผมถ่ายนี่นะ มีรถตุกๆวิ่งผ่านนะครับผม แล้วก็สำหรับ ถนนเจริญรัถเนี่ย จะมีรถเมล์วิ่งผ่านแค่สายเดียวนะผมก็คือรถเมล์สายห้าสิบเจ็ดนะ แล้วก็ขอบอกไว้อีกนิดนึงนะว่าโอ้โห เวลารถสวนกันเนี่ย <laughs> อย่าได้ยื่นมือหรือยื่นแขนยื่นขาออกไปนะเพราะว่าระยะนี่แทบจะประชิดกันเลยนะ อ่าน่ะรถเมล์ห้าเจ็ดมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูนะ มาแล้วรถเมล์สายห้าเจ็ดนะครับผมเป็นรถเมล์สายเดียวที่ผ่านถนนเจริญรัถนะ นี่นะ โอ้โห <laughs> อาโหยกับรถไฟไม่พอนะยังมาอาโหยกับรถเมล์อีกนะแหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู คลองสานพลาซ่านะ ซึ่งอยู่ปลายถนนเจริญรัถอีกมุมหนึ่งนะ ก็เดินออกมาถึงฝั่งถนนเจริญนครแล้วนะ นี่นะตรงหน้าผมก็คือถนนเจริญนครนะครับผมแล้วก็ ด้านบนก็คือเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะซึ่งก็เปิดเพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี้เองนะ มีจุดเริ่มต้นเนี่ยจากสถานีกรุงธนบุรีนะแล้วก็มาที่สถานีปลายทางคลองสานนะ ส่วนด้านขวานะครับก็มีห้างไอคอนสยามนะครับผมทุกคนรู้จักดีนะเป็นห้างชื่อดังย่านฝั่งธนบุรีนะ นี่นะ ตรงหน้าของเรานี้นะคลองสานพลาซ่านะครับผมนะ คือไฮไลท์ที่พวกเราจะมาดูกันนะ คลองสานพลาซ่าเนี่ยก็คือแต่ก่อนนะก็คือสถานีรถไฟคลองสานนั่นแหละที่ผมบอกไปนะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นตัวอาคารสถานีนะครับแล้วก็เป็นย่านสถานีแต่ปัจจุบันก็ ไม่ได้มีร่องรอยหลงเหลือให้พวกเราได้ชมแล้วนะ ก็ยังมีแค่ร่องรอยเส้นทางรถไฟกลางถนนเจริญรัถที่ผมถ่ายมานั่นแหละ ส่วนคลองสานพลาซ่าในปัจจุบันนะก็เป็นแหล่งขายพวกเสื้อผ้า อาหารนะแล้วก็สินค้าเยอะแยะเลยนะผมราคาถูกนะแล้วก็ เป็นท่าเรือข้ามฟากคลองสานนะซึ่งก็จะข้ามไปฝั่งเยาวราชนะ ฝั่ง พระนครนะ ก็สมัยก่อนนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามาจากมหาชัยนะเขาก็จะขนพวกอาหารทะเลนะครับแล้วก็ผักสดผลไม้นะมาที่สถานีรถไฟคลองสานแล้วก็ ข้ามเรือไป ส่งให้กับ ตลาดทั่วกรุงเทพเลยนะครับผมหลายๆตลาดนะฮะ ก็เป็นการมาบอกกล่าวเล่าสู่กันเล็กๆน้อยๆให้พวกเราชนรุ่นหลังเนี่ยได้ทราบกันนะว่าเส้นทางสายนี้ก็มีประวัตินะฮะ เส้นทางรถไฟสายคลองสาน พอเขายกเลิกไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่เนี่ย ก็ได้ย้ายต้นทางนะครับของเส้นทางรถไฟสายแม่กลองเนี่ย ไปอยู่ที่สถานีวงเวียนใหญ่นะครับผม ทางรถไฟสายแม่กลองนะก็จะมีสองช่วงนะครับก็ก็คือช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัยแล้วก็ช่วงบ้านแหลมแม่กลองนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผมก็พาเดินสำรวจนะตั้งแต่หัวถนนฝั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฝั่งสถานีวงเวียนใหญ่แล้วก็มาถึงฝั่งถนนเจริญนครก็คือคลองสานพลาซ่านี้นะแล้วก็ <laughs> พอสมควรแล้วนะครับผมก็ คนถ่ายก็ หิวน้ำเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวพอดีเซเว่นอยู่ด้านหลังนะนี่นะเดี๋ยวก็เข้าไปซื้อน้ำกินนะ <laughs> แล้วก็มา หยอกล้อกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ